แกเซลงไปแม่เพ็ญดึงเอาไว้ แทนที่จะช่วย แต่เปล่าหรอก สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าของนอร์เวย์ค่ะ อุ้ย <laughs> ร้องอุ้ย บรรยากาศแม่เพ็ญมองเห็นตะวัน แสงตะวันขึ้น โอ้ย สีทอง สีทอง เดี๋ยวแม่เพ็ญจะหันกล้องให้ชมค่ะ ตอนนี้แม่เพ็ญก็เหมือนเดิมค่ะ ไปรับอาหาร แม่ครัวโทรมาเมื่อวาน บอกว่าให้ไปรับอาหารที่บ้าน แล้วก็มีอาหารที่วัดด้วยสำหรับที่จะอุ่นถวายเพลนะคะ <laughs> และตอนนี้ไปรับอาหารที่บ้านแม่ครัวก่อน เดี๋ยวรับเสร็จเดี๋ยวจะหันกล้องให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ ดูแสงตัวเนี้ย แสงมาสะท้อนมาที่บ้านนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่สูง ช่วงกำลังขึ้นเขา และบ้านอยู่ด้านบนนี้ไปรับแสงหมดเลย <laughs> เป็นสีทองหมดเลย แม่ครัวก็ อุ้ย คนวิ่ง เอ้ย มองไม่เห็นเนี่ย ตกใจหมดเลย ว้า <laughs> มองยาก มันมองยาก <laughs> เนี่ย สายตาไม่ดีเท่าไหร่ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ใช้ reflex เขาเรียกว่า reflex ติดตัวนะคะ แล้วเวลารถมา มันก็จะมองเห็นง่าย นี่ขนาดแสงสว่างแล้วยังมองยากเลย มีคนมาวิ่งยามเช้า แม่เพ็ญต้องขับให้มันแบบเร็วๆนิดนึง ถ้าเกิดว่าขับช้าหรือว่าเกือบจอดอะไรเงี้ย ถ้าขับช้าไปเดี๋ยวรถมันจะไหลลงอะค่ะ เอ้ย แสงทอง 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 เห็นกระจก เห็นในกระจกไหมคะ เห็นในกระจกไหม ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวจะหันกล้องค่ะ โอ้ย สวยสวยสวยมากเลย เดี๋ยวแม่เพ็ญจะหันกล้องให้ชม กล้องก็ไม่ได้เช็ด ถึงเลยค่ะ แม่ครัวเนี่ยเมื่อกี้ให้แม่เพ็ญโทรขึ้นหา โทรขึ้นข้างบน เพราะว่าเขาอยู่ข้างบนนะคะ โห แสงทอง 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแม่เพ็ญจะกลับรถให้ดู ถึงแล้วค่ะ มาแล้วแม่ครัว นั่ง สวัสดีจ้า อุ้ยใส่ชุดสวยเชียว
ชุดนอนหนู
เฮ้ย เอาวางยังไง ไม่มีอะไรหกนะ
ไม่ ไม่ หนูใส่กล่องแก้ว พี่ก็รู้อยู่
เออ เออ
อันนี้ไว้ข้างล่างตู้อันนี้นั่น
อ๋อ อ๋อ เออ
พี่มีมะม่วงลูกหนึ่งเขาถวายมา พี่ใส่ด้วย ใส่ปนของพี่ด้วยนะ
เออ ได้ ได้
แล้วก็มีบะจ่างหนูอุ่นแล้ว แล้วแกงส้ม แล้วไอ้บนมันทำน้ำพริกมา
โอเค
แกงในตู้เย็น
อ๋อ บนจะมาวัดหรือว่ายังไง เขาจะมาวัดหรือว่า
ใคร
บนน่ะ
มันเอาไปส่งมาให้แล้ว
อ๋อ ส่งมาให้แล้ว
ข้าวเหนียวด้วย
โอเค โอเค
ข้าวเหนียวถ้าเย็นพี่เวฟหน่อยนึง
เออ เออ
แกงนั่นพี่ถวายหมดเลย แล้วถ้าไอ้นั่นพี่ก็ทำเป็นกล่องไว้ แกงใส่ถุงไว้ตั้งไว้นั่น เผื่อเขามา เขาจะไปสวีเดนตอนเย็นนี้
อ๋อ โอเค
ตั้งไว้ตรงนั้นแหละ เผื่อเด็กๆมันจะกิน
โอเค ได้ ได้
ห่อใส่ถุงไว้ พี่ เออ พี่ก็เอาของพี่ไป
เออ ดี ดี
ห่อใส่ถุงไว้
เออ โอเค
ใส่ตู้เย็นไว้เนี่ย ถ้าเขาจะเอากับข้าวไว้เขาเอาไป เขาใส่รถไปกินที่โน่น เพราะ
โอ้ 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 แตงไม่ได้ไปเหรอสวีเดน
หนูไปเมืองไทยพรุ่งนี้
โอ้ เหรอ
จ้า
ไปนานไหม
เดือนกว่า เดือน 10 20 วัน
โอ้ ไปพรุ่งนี้แล้ว
จ้า
โอ้
ต้องไปนอนบ้านเพื่อนคืนนี้ เพราะเครื่องมันออก 8 โมงเช้าไง
โอเค โอเค จ้ะ โชคดี โชคดีนะ เดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ
อนุโมทนาบุญทุกบุญเลยนะคะ
จ้ะ สาธุ สาธุเช่นกันค่ะ ช่วยกันค่ะ อุ้ย มีรถเข้ามาอีก มีรถเข้ามา มีรถเข้ามา กำลังจะเข้ามาพอดีเลย เขาถอยให้ <laughs> นี่นะคะ ช่วยกัน ช่วยกันดูแลวัดคนละนิดคนละหน่อย เป็นการดูแล เป็นการแบ่งกันค่ะ โอ้ ฟ้าใสสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน นี่ค่ะ แบ่งกัน แบ่งกันดูแลกัน โอ้ แม่ครัวจะไปไทยเดือนหนึ่ง เขาเคยพูดเลยนะ แต่ว่าไม่เป็น ลืม ลืมค่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะหันกล้องด้วยกันนะคะ จะหันกล้องค่ะ นี่ค่ะ ดูฟ้า ดูฟ้า หันกล้องให้ดูฟ้า ดูแสงตะวัน เออ สวยงามมากเลย พอหันกล้องก็ลงมาก็หาย ดูทิวทัศน์ค่ะ ทิวทัศน์ <laughs> มาข้างบนนี้ทิวทัศน์สวย แม่ครัวจะไปเมืองไทยตั้ง 4 อาทิตย์ รู้สึกว่าเขาจะไปบ่อยนะ เขาไปทำธุระเขา เนี่ยค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศ โอ้ย บรรยากาศสวยงาม สงสัยจะไม่มีคนไปวัดนะคะวันนี้ ถ้าไม่มีคนไปวัดแล้วเดี๋ยวจะถวายเพลเสร็จแล้วก็จะเก็บแล้วก็รีบมาเลย เพราะว่าเป็นห่วงคุณลุง คุณลุงแกกลัวค่ะ แกกลัว แกอยู่คนเดียวไม่ได้ แกอยากให้มาไวๆ แม่เพ็ญบอกว่าจะมาให้ไวที่สุด ถ้ามีคนไปวัดก็จะให้เขาล้างถ้วยล้างจาน แล้วแม่เพ็ญก็จะขอตัวมาก่อน คือถวายพระเสร็จก็จะขอตัวมาเลย แกทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ แล้วที่สำคัญที่สุดคือกลัวล้ม เพ็ญใจหายใจคว่ำเมื่อกี้นี่ โอ้ยก่อนจะออกมานี่ใจหายวุบเลย แกลุกออกจากเตียง โอ้ย ถ้าเกิดว่าแกล้มนะคะ แกเซลงไปแม่เพ็ญดึงเอาไว้ แทนที่จะช่วย แต่เปล่าหรอกแม่เพ็ญต้องล้มทับแกแน่ๆเลย เพราะว่าแกดึงไปด้านหลัง แกเซไปด้านหลัง แล้วแม่เพ็ญยืนอยู่ข้างหน้า ถ้าเกิดว่ารับแขนเอาไว้เซไป ด้านหลังแล้วก็ด้านหลังมันจะมีตู้เสื้อผ้าคมด้วย คมมากเลย โอ้ยไม่อยากคิด <laughs> โอ้ยไม่อยากคิดเลยกลัว เสียว แล้วก็ตู้เสื้อผ้าตรงมุมตู้อ่ะ มันคมมากเลยนะ คมคม ถ้าเกิดว่าล้มลงไปเนี่ยทั้งน้ำหนักทั้งอะไรเนี่ยโอ้ยอย่างกับมีดบาดเลยนะคะ ยิ่งกับมีดบาดอีกเพราะมันมีดบาดมันคมนี่ตู้มันไม่คมเท่ามีด มันทีนี้มันทั้งช้ำทั้งเปิดเลยค่ะแผลไม่กล้าคิด แต่เล่าให้ฟังว่าน่ากลัวมากๆเลย เมื่อคืนนี้สงสารแกมากเลย แกนอนไม่ค่อยหลับเลยพักนี้2 วันแล้วห่วงแกสงสารแก ถามว่าทำให้แกเยอะไหมมันก็ไม่เยอะนะคะแต่ว่าแม่เพ็ญก็จะต้องอยู่กับแก แกเรียกเมื่อคืนนี้เรียกกว่าจะนอนหลับคิดว่าจะนอนไม่หลับหลับ ไปไปมามาดึกดึกหลับค่ะตี 1 ตี 1:30ก็รู้สึกว่าจะเงียบไม่งั้นเรียกกันนั่นแหละ เดี๋ยวไปยกขาหน่อยยกขาหน่อยอะไรเงี้ย ขยับขานิดนึง แค่ขยับนิดนึงก็อยู่ได้พักหนึ่งแล้วค่ะ แต่เมื่อคืนนี้ขยับบ่อยมากเลย เดี๋ยวคุยกันนะคะเพื่อนๆทุกคนไม่เป็นจะให้ดูทิวทัศน์ค่ะ เนี่ยทิวทัศน์ให้ดูแสงตะวัน ชมแสงตะวันไป อ้าวเมื่อกี้นี่แดงเจ๋เลย เอ๊ะแต่นี่มีก้อนเมฆแล้ว นี่ค่ะ หันมาให้ชมให้ชม ทิวทัศน์สวยงาม แม่ครัวจะไปไทย แม่เพ็ญก็จะไม่ได้มารับอาหาร เดือนหนึ่ง สวยงามไหมคะ โอ้สวยงามไหมคะสวยงามไหมคะ หิมะก็ยังจะมาอีกนะเนี่ย ดูฟ้าก็รู้เลยแต่ว่าจะมาวันไหนยังไม่รู้ ตอนนี้หิมะเยอะอยู่ยังไม่ต้องการ แต่มาก็ไม่เป็นไรมันสวยดี ชอบค่ะ ดูท้องฟ้าสิคะเพื่อนๆทุกคนดูสิคะ เนี่ยท้องฟ้าแบบเนี้ยท้องฟ้าจะเป็นหิมะ หิมะจะตกไวๆเนี้ย ดูท่าทาง สีมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ลิฟต์เดินลงบันได เป็นการออกกำลังกายไปในตัวค่ะ ออกกำลังขา อยู่ชั้น 5จะลงไปชั้น 1 <laughs> เดี๋ยวนี้เดินคนเดียวคุณลุงเดินไม่ได้ <laughs> เมื่อก่อนนี้คุณลุงเดินเป็นเพื่อนค่ะ เดี๋ยวนี้ต้องเดินคนเดียว เอาถุงไปด้วยค่ะ ไปซื้ออาหารแล้วก็ไปรับอาหาร จะไปซื้อของให้คุณลุงนิดหน่อยก็บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ คิดว่าเป็น คือเซอร์ไพรส์แกได้ <laughs> แกชอบชีวิตที่ตื่นเต้นค่ะ คุณลุงสั่งอาหารเอาไว้แล้วแม่คุณก็จะ ไปรับเราจะทานอาหารกันแค่2 คนค่ะ ก่อนนั้นลูกสาวมา ทานอาหารทีนี้ลูกสาวก็ไม่ได้มาค่ะพักนี้ รอลูกสาวอยู่ <laughs> คิดถึงเหมือนกันนะคะ นานๆมาทีนี่ทำให้คิดถึง <laughs> ไปค่ะ ตอนนี้ก็ลงมาชั้นล่างนะคะ ชั้นใต้ดิน ที่จอดรถนะคะ แล้วแม่เพ็ญก็จะผ่านไปร้านค้า แล้วก็จะเลยข้ามถนนไปรับอาหารที่สั่งค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้ไปรับอาหารมาเมื่อกี้นี้ค่ะ ชูชินะคะ ชูชิถาดเล็กๆถาดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นชูชิแบบสด แล้วก็มีเครื่องที่จะทานด้วยค่ะ ตามที่เห็นนี้ก็ไม่ต้องอธิบายเนาะ ก็เห็นแล้ว เครื่องที่จะทานกับชูชิ แล้วก็ถาดนี้ก็จะเป็นกุ้งทอดค่ะ ส่วนกุ้งทอดนี้สั่งพิเศษให้คุณลุงโดยตรง ส่วนถาดนี้ก็ไม่เป็นค่ะ แต่ว่าเราก็ทานด้วยกัน แต่ว่าอันนี้ไม่เป็นสั่ง อันโน้นคุณลุงสั่งค่ะ แล้วนี่ก็มีแสงเทียนที่สวยนะคะ โรแมนติกกันหน่อย ทานอาหารให้อร่อย ต้องจุดเทียน มีรูปหัวใจประดับด้วยค่ะ คุณลุงพร้อมไหมคะ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อนๆทุกคน ก่อนอื่นก็แม่เพ็ญเอาบุญมาแบ่งปันนะคะ วันนี้ได้ไปทำบุญมาค่ะ ได้ไปรับอาหารที่บ้านแม่ครัว แล้วก็ถ่ายภาพสวยๆให้เพื่อนได้ชมด้วย ก็อีกนานค่ะ กว่าจะได้เห็นภาพสวยๆ เพราะว่าแม่ครัวไปไทยทั้งเดือนครึ่ง แม่เพ็ญก็จะไม่ขับรถไปทางนั้นอีกค่ะ แม่เพ็ญก็กลับมาจากวัดแล้วค่ะ คุณลุงสั่งชูชิทานแทนที่แม่เพ็ญจะได้กินอาหารก้นบาตร และไม่ได้กินข้าววันนี้ สั่งชูชิมาทาน คุณลุงก็ชอบ แม่เพ็ญก็ชอบ ก็เลยตกลงกัน โอเคค่ะ ส่งคลิปไปครั้งหนึ่ง ทีนี้มันติดลิขสิทธิ์ เพราะว่าทีวีอยู่ข้างหลัง แล้วมันมีเสียงด้วย เสียงเพลงประกอบ แล้วก็เสียงคนเขาพูดนะคะ เสียงเข้ามา ก็เลยลองอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าเห็นคลิปนี้ออกมาก็แสดงว่าโอเค ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ และขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ โชคดีปลอดภัย สุขกายสุขใจ แล้วเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ